ตั้งใจเรียนแท้ว่าพื้น
ไว้ค่อยมีคน
<laughs> ว่าพื้นคนหรือตั้งใจเรียนเนาะ ตั้งใจเรียน
ไว้ค่อยหาคนที่แบบนี้วะนั่นแหละ ถ้าก็เหมือนเหมือนที่กูพูดอะค่ะไม่ได้
ไม่ กูไม่คิดว่ากูไม่คิดว่าน้องมันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ไง
ขนาดมึงยังคิดเลยว่ากูเป็นคนทิ้งมัน
เอาอันนี้อันนี้ในความหมายกูคือกูฟังเรื่องที่มึงบ่นเรื่องน้องเปลี่ยนไปไงกูเลยคิดว่ามึงทนไม่ได้แล้วหรือเปล่ามึงก็เลยเลิก
ช่วงนั้นอะกูไม่ได้กูไม่ได้ลง story หรือว่าลงด่าอะไรมันเลยนะ มันไปลงเพลงที่อะไรเหมือนมันโดนถูกกระทำอะ
เพลงเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ทำมันไง
กูต้องได้ยินอ่ะกูถึงจะตีความหมาย มันร้องว่า
กูพูดยังไงวะ เหมือนแพ้อะไรสักอย่างแบบ
ฟอร์มช่างใช่ไหม
สู้เขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่เพลงความช่าง มันร้องจริงตัวกูจำไม่ได้หรอกเพลงอะไร
แต่ดีอย่างหนึ่งเจอครูไก่เวลาเรียน โฮมรูมจะได้ไม่ค่อยเข้า
สนุกดี
บอกกูหมายถึงโฮมรูม
เอา
มันค่อยไม่ได้เข้าไหม เพราะเราได้เจอกันอยู่
ไม่ห่วง
ครูไก่เรียนโอ้โหไอ้เหี้ยครูไก่สอนเรื่องภาษีอีกต่างหาก ถ้าคุณไม่มีถ้าคุณถ้าคุณพี่ที่ไม่มา เราจะเรียนแท้ธรรมดาละเนาะ เพิ่งเจอในอจ ยังมาเจอใน TikTok อีก
สวัสดีค่ะ
เออข้าเมื่อกี้เช็คชื่อยัง เออเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้ว
อ๋อ อ่ะทดสอบ ในตารางเรียนของพวกเรา สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับอ่าลืมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านเลขที่แปดอีกครั้งหนึ่งอาชีวะสาวอุดรธานีอยู่บ้านเลขที่แปดนะคะ อ่า ตอนนี้เราขึ้นปีไหนคะ
ปีสอง
สองโตขึ้นมาอีก นิดนึงนะคะบางคนอ่ะยังไม่โต
แต่สมองไม่
ก็มีนะ ใช่ไหม เออยังไม่โตเต็มที่ บางคนก็โตโตนะคะ โตอะไรคะ กินเยอะปิดเทอม
เราไม่รู้จักกันแท้
อาจจะ ครูก็โตเหมือนกันนะคะชุดเก่าใส่ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยไปซื้อชุดใหม่
ตื่นมาได้ไงยังไม่รู้เลย
มึงไม่ลืมตามึงตื่นได้ไง
ครูยังคิดว่าชุดเก่าใส่ได้อยู่
กูลุกไปอาบน้ำได้ไงกูยังไม่รู้เลยตัวเลยกูอาบน้ำตอนไหน
มาลองเมื่อวานนี้อุยตายใส่ไม่ได้รีบไปซื้อค่ะ
ไปอาบมา
เออว่ะ อยากเล่นอาบอยู่ โอ้โหมาเรียนกับครูไก่ทีไรเห็นทุกที อยากออกอาการอยากออกอาการ ไม่ค่อยขี้เกียจเท่าไหร่แต่กูก็ไม่คิดว่ากูตื่นมาทำไมกูไม่รู้
ตื่นหาแมง
<laughs> ฝั่งซ้าย
มึงตื่นหาแมงบ่กูเซ็ตกล้องอยู่
ฝั่ง ฝั่งซ้ายดีดนะคะฝั่งขวาไปแล้ว
หลับตาลงก็เห็นแต่เด็กน้อย เด็กน้อยน้อยเด็กน้อยหำน้อย
มึงยังคุยกับอันบักคิมอยู่นี่
โว้ยบักชิมหยัง
โอเคไม่มีใครคุยกับคนเดิมแล้วนะไม่มีแล้วนะกูไม่มีแล้วนะ กูก็ไม่มีแล้วนะ แม่
มึงดูกูเป็นคนดี
ดูกูเป็นตัวอย่าง
ดูพวกกูเป็นตัวอย่าง
หยุดกูผิด
ดีสุดค่ะมึงมึงไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้
อุ๊ย มึงจะสำลอกทำไม ใครมันจะมาดีเท่าพวก
สำลักความเท็จยอมพูดเท็จ
กูยังไม่ทันสาระเนยเมื่อกี้
ฮะ
อะไร
มึงว่าอย่างกูไม่ได้ยิน
มันอะบอกอย่างกูว่าดี
มึงอะอีหยัง
มึงก็ว่าอะไร
มึงอะอีหยัง
มึงเหรอ อยากหาคนฟัง
ห่วงว่าค่ะ นิดหน่อยจะปล่อยผ่านทางนี้ไปแล้วค่ะ ทางนี้ไปแล้ว ทางขวายังปกติทางซ้ายยังปกติอยู่ สักหน่อยทางซ้ายมันจะโรยลงเรื่อยๆจ้ะ
ไหนว่าข้างซ้าย
มึงเตือนทางซ้ายกู ดีค่ะ กูว่าจบเทอมนี้ลาออกไปเป็นนักบัญชี ธุรกิจส่วนตัวได้เลยนะ
เศร้าเนี่ยกูเป็นยุคคุณบ่
กูว่าได้เซ็งงาน กูว่าได้ลงละลาย
จริงจริงจริง แม่งพอกูอยู่มอมอแม่แม่แม่งก็ไม่มีใครมาจีบกูเลย พอตอนกูมีแฟนใช่ไหม
แล้วมึงไม่ลงดีองดีเอ็มเขาจะคุยกับมึงได้ไหมเนี่ยอีบ้า
ไม่เอา ไม่ชอบ ไอ้เหนือไม่ชอบ กูไม่เคยลงสักรอบเลย ไม่ใช่เลยหรอกก่อนคบไอ้เหนือก็ไม่เคยลงเลย
ออนมึงดูด้วยอาชีวะมีแต่หญิง แล้วผู้ชายที่ไหนมันจะมาอันนี้มึง
กูเอาแชทแชทหนึ่งให้ไอ้เนยดูเออกูไม่มีใครก็จริงแต่กูตื่นมามีคนบอกรัก
ใคร
สายลับ
เราต้องเป็นสายสืบ
อีเนยก็ไม่รู้อีเนยเห็นแค่แชท ไม่กูให้เห็นแค่ตรงที่มันพิมพ์
ผู้หญิงเหรอ
ใช่
แหมอันนี้ก็ไวไฟอยู่นะนี่ว่าไป
ไม่จ้า
ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
เอ้า เขามาบอกรักกูเองกูไม่ได้คิดอะไรกับเขาไง
เอาไปว่าอีเนยรู้ตัวสันอีเนยทำได้งั้นนะ
ไม่กูก็บอกแค่เนยนะอีเนยก็เพิ่งเห็นเมื่อเช้าอีเนยก็ไม่รู้อีเนยก็คิดว่ากูอยู่คนเดียวมาตลอดตั้งแต่นั้น
อืมเอาไม่คิดว่ากูอยู่คนเดียวบ้างเหรอ
ไม่
ไอ้สัส
มึงอ่ะกูไม่เชื่อหรอกอีเนยก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ยขอบคุณค่ะ อู้